<laughs> ดักถือกล้อง <laughs> นี่ยูทูบเบอร์คอยดอกนี่ ไหนจ้าสวยก่อนดิ จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ เออจ้า คุณนะพี่น้อง อุ้ย ขอบคุณค่ะ จ้า หัวใจไหมลูก เห็นหัวใจไหมนั่น หัวใจ ใจ ขอบคุณนะคะ จ้า เอ เออ เออ ใจ ใจนะ หัวใจ แน่ แม่สีนวลเหรอนะ เอาใคร เออ จ้า ดิงดิงดิงนะ ดิงดิงดิง ดิงดิงดิงนะ ดิงดิงดิง ดิงดิงดิงนะ ดิงดิงดิง ใครเห็นตัวจริงหนูมั่งเอ่ย หนูน่ารักไหมคะ เออ ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูหนู โอ้ จ้าว่านี่ จ้าว่านี่คืนนี้ <laughs> จ้า จ้า จมูกน้องจ้าอย่างนี้แหละ ก็เลยวัดพื้น เออ เจ็บใจ ใครเจ็บใจ
จัง
อ่านหนังสือแล้วลูก เดี๋ยว เออ เออ เดี๋ยวยายเอาหนังสือมาให้อ่าน ให้อ่าน อ่านให้ นี่ใครเนี่ย อู้ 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 อู้ยนาง อู้ นี่ใครนี่ ป๊าป๊ากับพี่พลอย ป๊าป๊ากับน้องเพชร เออ วาย <laughs> เออ ป๊าป๊า ป๊ากับน้องเพชร นี่ ป๊ากับพี่พลอย กับหม่าม้า กับแม่แอน นี่แม่แอน แม่ เอิ้นแม่กัน เอิ้นแม่กัน แมว ไหน ไหนแมวร้องยังไงแมว แมว นกล่ะ นก นก ว้าย นก อ๋อ นกก็ร้อง หมูร้อง อุดอุด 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 อุด อุดอุด อุด อุด หมาร้องยังไงหมา โอ้ย หมาตัวนั้น หมาร้องฮี่
เก็บงาม
เออ โอ้ จับบ่
หมา
เออ หมา แล้ว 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 เออ มา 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 ป๊าป๊า นี่น้องเพชร เพชร วันนี้วันเกิดป๊าป๊า ทำอะไรดี ให้พ่อชื่นใจ หนูชวนลูกสาวคนดี เออ น้องพลอย น้องเพชร ตาหยีกระซิบบอกไป อุ้ยน้อง น้อง อุ้ยน้องนั่น โอ้ย กล้วยน้อง โอ้ เอ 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 อย่า หนูแปรงฟันแล้วนะหนูฟันสวยหนู ฟันหนูไหนไหนแปรงยังไง เออเอน้องน้องจ๋า น้องอุ้ยอุ้ยน้องหิวนมน้องหิวนม ลิงไปเอานมมาให้น้องกินโอ้เปิดตู้เย็น อุ้ยเก่งจังเลยนะเอาน้ำน่ะ น้ำมาให้น้องกิน โอ้ยเก่งปรบมือให้ลิงหน่อยปรบมือให้ลิงหน่อยลูกปรบมือให้หน่อย พี่เพชรปรบมือให้หน่อยพี่เพชรจ๋า โอ้ยพี่พลอยปรบมือแล้วพี่เพชรปรบมือยังปรบมือก่อน ปรบมือ เออปรบมือ เก่งจังเลย เก่งจังเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหรือยัง ขอบคุณค่ะ bye bye โอ้น้องนอน น้องนอน โอ้ยเอ้า น้อง น้องมามามาน้องมาน้องมาน้องน้องมา มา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  ไหนใครเผ็ดเผ็ดทำยังไงเผ็ดอ่ะ เผ็ดทำยังไง เผ็ดเผ็ด ทำสิ อู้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 เผ็ดเผ็ดนี่ไหนพี่พลอยทำ เผ็ดเผ็ดเผ็ดกินไม่ได้เผ็ดเผ็ด เอ้ยกินอะไรน่ะ ว้าวกินองุ่นอร่อยไหม อร่อยไหมคะ นั่นองุ่น ลิงกินองุ่น <laughs> ลิงกินองุ่น ลิงกินองุ่น อร่อยค่ะ อร่อยจังเลยค่ะ เออ แค่แม่มกิน แค่แม่มกินทั้งที่แต่ว่าคนสวยกินไง จมูกออกแล้วนี่แล้วน้อยนึงโอ้ เดี๋ยว ยายให้หอมกันหอมกันก่อนหอมกัน เอ้ หอมยาย
มา
เอาไข่ มา
มา มา
มา ลิงเก็บมะเขือเทศอุ้ย ว้าย ได้เยอะจังเลย ลิงกินองุ่น ว้ายขอบคุณดาว 2,000 ดวงขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยายไม่ได้ไลฟ์เพราะว่ายายไปสารคามไปพุ่นกะ ยากอยู่ เด็กหน่อยก็เป็นง้อแง่ เออ มามัม ยายดูซิผื่นอะไรลูกโอ้อาจจะแพ้น้ำก็ได้ กุ้มหน่อยๆ คนนี้ไม่มี คนนี้มี แล้วก็หาย น้ำ น้ำอมอม มากินหน่อยขอหน่อยค่ะขอหน่อยไหนขอดูขอดิขอหน่อยค่ะใช้มือขอหน่อยค่ะไหนทำสิ ขอหน่อย <laughs> ขอหน่อยโอ้กอดกันโอ้ยอะกอดอะกอด โอ้ยกอดสองคนโอ้ กอดกันรักกันรักกันโอ้ โอ้ยรักกันรักกันโอ้ ยยายรักทั้งสองคนเลยโอ้ยดูดูดูเจ้าเบิ้งโอ้ยโอ้ยตบหลังข่อยพร้อมเอ้ย นี่นะเฮ้ย โอ้ยรักกันรักกันรักกันโอ้ยตบหลังข่อยพร้อมมีการตบหลังข่อยพร้อม รักกันรักกันโอ้ไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งรักกันรักกันทั้งสองคนเออรักทั้งสอง เออ จ๋า อันนี้ใครนี่ อันนี้พี่พลอย พี่พลอยอันนี้น้องเพชรจ้าอันนี้ป๊าป๊า ป๊า ป๊า เออ นี่ป๊าป๊าเขาบอกเขาชี้บอกนี่ป๊าป๊า ป๊าป๊าเขาชี้ถือก็ได้ซูมือนี่ป๊าป๊า นี่แม่จ๋า คนผู้พ้อยนี่สิเอิญจ้าจ๋าเออเออป๊าป๊า เออ นี่ไงไง เออกินนมต่อแล้ว กินนมเออน่ะ น่ะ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  งาม นั่นนั่นนะ เก่งจังเลยลิงเก่งจังเลยเห็นไหมลิงก็ช่วยแม่ทำงานเห็นปะ